ผมไม่กล้ากินนะ ผมก็เลยเตรียมน้ำมา ผมรู้ว่าฝนตกเนี่ย ถ้าเรามากินน้ำกลางห้วยเนี่ย น้ำมันจะเป็นยังไง ผมก็รู้อยู่นะ
ตอนนี้ผมได้เจอองครักษ์แล้วนะ ผมจะให้องครักษ์เนี่ยนำทางผมไปเลยนะ เพราะว่าเขาจะพาผมไปที่เมืองนะ ไปเอายาพวกนี้ไปให้กับคนที่เป็นโรคอยู่นะ ตอนนี้ไปทุกคน เดี๋ยวผมขอตั้งกล้อง ผมคิดว่าคงไม่หายนะ โชคดีนะทุกคน กล้องยังอยู่ ผมก็ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะทุกคน พี่ๆครับ วันนี้ผมก็จะนำของที่ผมเตรียมมาเนี่ย ไปให้กับทางเมืองลับแลนะ ซึ่งตอนเนี้ยทางเมืองลับแลเกิดปัญหาอีกแล้วก็คือ มันมีโรคระบาดเข้ามานะ วันนี้ผมก็เลยจะขึ้นไปที่ของคนลับแลนะ แต่วันนี้ผมมาคนเดียวนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่ผมได้มาคุยกับองครักษ์เนี่ย องครักษ์ก็มาบอกให้ผมทราบเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ แล้วผมก็ให้องครักษ์เนี่ยเดินทางไปรับภรรยาของผมที่บ้านนะ เพื่อกลับไปดูอาการของแม่ของนาง แล้วตอนนี้ผมอ่ะต้องขอตัวกลับมาก่อน เมื่อวานอ่ะผมต้องขอตัวกลับมาจากเมืองลับแลก่อนนะ เพราะว่าผมต้องกลับมาเตรียมยาหรือของที่ใช้รักษาเขาเนี่ย วันนี้ผมก็เลยเตรียมของมาละ ผมเตรียมยงเตรียมยามาให้เขาละ เราก็ไปดูมาเมื่อวานเราไปรู้ว่าต้องใช้ยาอะไรบ้างนะ วันนี้ผมก็เตรียมยานะ อยู่ตรงนี้นะ ผมเตรียมมาถุงหนึ่งเลยนะทุกคน นี่ ยาพวกเนี้ยมันก็พอรักษาเบื้องต้นได้นะ อาจจะยังไม่ 100% แต่มันก็ยังบรรเทาให้หายไปก่อนได้ ตอนนี้ก็ผมเดินทางมาเนี่ยก็ไกลได้เกือบชั่วโมงละ แต่ยังไม่ถึงนะ เขาให้ผมมาจุดตรงนี้ เพราะว่าเขาให้ผมมาที่เนี่ย เพราะว่าที่เนี่ยไม่มีอันตรายนะ ผมก็ต้องมาตามจุดที่เขาบอกไปทุกคน ถ้าพร้อมแล้ว เราเดินทางไปที่คนลับแลกันดีกว่า ไป ทุกคน ตอนนี้ผมก็เริ่มเดินทางต่อแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าพวกท่านน่ะจะออกมาตอนไหนนะ แต่เขาบอกว่ามาที่เนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรนะ เพราะว่าที่เนี่ยปลอดภัยและเป็นที่ของพวกเขาดูแลทั้งหมดนะ เพราะพวกองครักษ์เนี่ยจะลาดตระเวนข้างหน้านู้นอีกหน่อยหนึ่งนะ วันนี้ก็ฝน ก็ตกโปรยๆด้วยนะเมื่อวานก็ตกแล้ววันนี้ก็ตกอีกนะ ผมคิดว่า ตรงจุดตรงเนี้ยน่าจะโดนพวก ห่างพายุหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะเข้ามาแต่ไม่มีผลให้เราต้อง มีความเดือดร้อนนะเพราะว่ามันไม่ได้ตกหนักมันแค่โปรยๆเหมือนเป็นแค่ ลมที่พัดมานะ ทุกคนเหมือนผมได้ยินเสียงน้ำเลยนะ เหมือนจะเป็นลำห้วยหรือเปล่านะข้างล่างเนี่ย นี่ผมก็เตรียมยามาให้พวกเขาแล้วนะ และอีกอย่างผมเนี่ย ได้ให้แมส เมื่อวานนะผมกลับบ้านไปแล้วก็เข้าไปในเมืองลับแลนะ ผมได้ให้แมสเข้าไปด้วยนะใส่ป้องกันไว้ มันก็เป็นโรคที่มาตามพวกอากาศนะ แต่ เป็นโรคที่ ลอยมาตามอากาศ ก็มัน ไม่สามารถบอกได้นะว่าใครจะโดนบ้างไม่โดนบ้าง อยู่ที่ภูมิคุ้มกันในตัวนะ ก็อย่างที่ท่านชายบอกผมเลยนะว่า จะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับทางเมืองลับแล ไม่ ผู้นำเมืองลับแลก็เมียผู้นำนะเขาบอกผมแบบนี้ ขนาดผมไปบอกท่านผู้นำนะให้ระวังตัวแต่โรคเนี่ยมันหลีก มันไม่สามารถการันตีได้นะว่าใครจะโดนบ้างไม่โดนบ้าง เนี่ยทุกคนเหมือนผมเจอห้วยเลยนะ เนี่ยทุกคน แบบที่ผมเคยเจอที่ป่าแห่งนู้นเลยนะที่มีพี่ๆบอกว่าเนี่ยผักเนี่ยที่ต้มแล้วจิ้มน้ำพริกกินเนี่ยมันเรียกผักหนามใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นผักหนาม ทุกคนดู ได้ยินเสียงไหม เสียงน้ำไหลเป็นดังมากเลยเนาะ ก็ต้องเดินทางไปก่อนนะตอนนี้ เรา ไม่รู้ว่าเขาจะออกมารับเราตอนไหน นี่ก็ ถ้าเราเดินตามห้วยเนี่ยเราไม่มีวันหลงแน่นะทุกคน ลำห้วยเนี่ยจะพาเราไปที่ปลอดภัยที่สุดละ น้ำในป่าเนี่ยมันค่อนธรรมชาติและเย็นสุดๆเลยนะ นี่นะทุกคน ผมว่าตอนเนี้ยที่มีฝนตกลงมาเนี่ย มันทำให้ป่าเนี่ยเริ่มกลับมาเขียวขึ้นแล้วนะทุกคน ที่ผมอยู่ข้างนอกแล้วผมมองเข้ามาเมื่อก่อนนะ ตรงเนี้ยเหลืองอร่ามเลยนะ แบบว่า เหลืองทองเลยอะทุกคน มองไปทางไหนก็มีแต่สีเหลืองนะ แห้งแล้งจัดเลยเมื่อก่อน พอกลับมาตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาอุดมสมบูรณ์เขียวขจีแล้วนะ และอีกอย่างต้นไม้ใหญ่ๆก็เยอะด้วยนะที่นี่ ก็แบบที่เขาบอก หมูป่าทุกคน แต่เขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะ ที่เนี่ยปลอดภัย เพราะอยู่ในการดูแลของพวกองครักษ์นะ เดี๋ยวผมว่าผมต้องข้ามน้ำไปนะตอนนี้ ผมรู้สึกเหมือนข้างหน้าผมเนี่ยต้องข้ามน้ำนะ แต่ก็คงไม่ใช่ปัญหา ว่ามันยังมีหินให้เราข้ามได้นะ เหยียบหินไปเรื่อยๆ นี่นะ นี่ไงทุกคนที่ผมบอก ที่ผมมองมาไกลๆแล้วเจอเนี่ยนะ ตรงนี้เลย เราต้องข้ามไปนะ เฮ้ย ทุกคน เหมือนจะมีร่องรอยการเดินทางนะที่เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นพวกนายพรานหรือเปล่านะ ดูดิทุกคน เจอไหมเนี่ย รอยเท้าใหม่ๆเลย และอีกอย่างผมเจอร่องรอยของ เหมือนจะเป็นรอยเท้าสัตว์นะเนี่ย ใช่ไหมทุกคน คิดเหมือนผมไหม ผมว่าน่าจะใช่นะ น่าเป็นพวกสุนัขของนายพรานหรือเปล่าที่เดินมากับนายพรานอะนะ เนี่ยเจอไหม ร่องรอยเนี่ย ผมต้องเดินดีๆนะ เผื่อมีสิ่งที่ไม่คาดคิดมาหาผมได้นะ ก็เดินอย่างระมัดระวังด้วยตอนนี้ ลื่นมากเลย อุ๊ย ก็เดินลำบากนิดหน่อยนะ ก็ต้องดูข้างหลังด้วยนะ ผมก็ยังไม่ประมาทนะ เมื่อกี้ผมเจอรอยเท้านะ เนี่ย ตอนนี้ผมก็เดินมาเจออีกละ น่าจะใช่แล้วแหละที่ผมบอกไปนะว่า น่าเป็นพวกนายพรานเนี่ย ร่องรอยเท้าเนี่ย เดินผ่านกันตรงนี้เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าสุนัขก็มีนะ
ทุกคนคิดว่ามันเริ่มอุดมสมบูรณ์หรือเปล่านะ ผมก็คิดว่ามันแบบ สมบูรณ์ขึ้นมากกว่าเดิมเลยตอนนี้ และช่วงเนี้ยไฟป่า เริ่มลดลงเลย ไม่มีไฟป่านี่มันเกิดจากคนเผาหรือว่าเกิดจากธรรมชาตินี้ผมก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ โอ้ยทุกคน เดี๋ยวผมขอนั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งนะเพราะว่าเดินทางมาก็ไกลละเดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้สัก แป๊บหนึ่งเราก็จะเดินทางต่อ ก็อย่างที่องครักษ์บอกผมนะว่า ถ้าเราผ่าน สายน้ำที่มัน ต้องเดินข้ามเนี่ย อีกชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะถึง มาทุกคนเดี๋ยวผมขอนั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งนะ แล้วนั่ง ดื่มน้ำด้วยน้ำผมก็เตรียมมานะ ผม ไปไหนมาไหนตอนนี้ต้องพกน้ำตลอดเลย เพราะว่าการเดินทางเนี่ยมันต้องใช้น้ำนะถ้าไม่มีน้ำเราเดินทางไปเนี่ยถ้าไม่มีน้ำเราจะ ไม่มีแรงนะ เดี๋ยวผมขอทำการดื่มน้ำสักแป๊บหนึ่งนะ ให้เจ้าที่เจ้าทางกันนะทุกคน รู้สึกมีแรงขึ้นมาเลยนะทุกคนหลังจากที่ได้กินน้ำ ที่เราไม่สามารถกินน้ำใน ห้วยได้เนี่ยก็เพราะว่าตอนเนี้ยน้ำมันขุ่นนะ เหมือนเป็นสีชานะทุกคน ผมไม่กล้ากินนะ ผมก็เลยเตรียมน้ำมาผมรู้ว่าฝนตกเนี่ยถ้าเรามากินน้ำกลางห้วยเนี่ย น้ำมันจะเป็นยังไงผมก็รู้อยู่นะ นี่นะทุกคน ยาที่ผมไปจัดเตรียมหามาจากบ้านนะที่พอมีอยู่จะเข้าไปช่วยรักษาเขานะ ให้เขาได้ ลองกินยาพวก แก้ปวดแก้อักเสบแก้ลดไข้ไปก่อนนะเผื่อจะดีขึ้นมา ตอนนี้ ผมก็คาดว่าเขาน่าจะรับรู้แล้วแหละ ว่าผมกำลังตามหาเขาอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้ใส่แหวนนะทุกคน ผมไม่กล้าพกของมีค่าติดตัวมาแล้วช่วงนี้ ไม่ว่าจะที่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยผมก็ไม่พกมานะ แต่ไอ้ตะกรุดที่ผมเคยไป เอามา ใส่เนี่ยผมก็ได้กลับไปคืนท่านผู้ทรงศีลแล้วนะ ทุกคนเดี๋ยวผมขอนั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งนะแบบ ให้หายเหนื่อยก่อนแล้วก็จะเดินทางต่อ แต่ผมไม่ขอพูดนะช่วงที่ผมนั่งพักเนี่ย ผมพูดอะไรไม่ออกแล้วผมเหนื่อยนะ เสียงอะไรทุกคน เสียงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนมาข้างหน้านู่นนะเมื่อกี้เนี่ย เหมือนอยู่ข้างหลังผมเลยนะ นั่นนะ หรือจะเป็นพวกนายพรานหรือเปล่าทุกคน ที่ผมเจอรอยเท้าเมื่อสักครู่เนี่ย งั้นผมขอเดินทางก่อนดีกว่านะทุกคน เพราะว่า ผมไม่พักตรงนี้ละ รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแปลกๆอะนะไปทุกคน ไป นี่ผมขอทำการเก็บยาก่อนนะ เนี่ยผมได้ยินอยู่ข้างหน้านี่นะเมื่อกี้เนี่ย เก็บยาก่อนนะทุกคน ไปเดินทางต่อดีกว่า ตอนนี้ผมได้เจอองครักษ์แล้วนะ ผม จะให้องครักษ์เนี่ยนำทางผมไปเลยนะเพราะว่า เขาจะพาผมไปที่เมืองนะไปเอายาพวกนี้ไปให้กับ คน ที่เป็นโรคอยู่นะตอนนี้ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้อง เราไปพร้อมกับองครักษ์กันไป ครับเพื่อน ผมคิดว่าคงไม่หายนะ โชคดีนะทุกคนกล้องยังอยู่ ผมก็ นี่แล้วนะ เอายาให้เขาทานแล้ววิธีการกินของผมบอกวิธีการกินไปแล้วนะว่าต้องกินกี่เม็ดกี่เม็ดนะ ก็เขาก็มารวมตัวกัน ตอนที่อยู่ในเมืองนะเขารวมตัวกันอยู่ ช่วยกันรักษา ตอนนี้มันเกิดความวุ่นวายมากเลย ทั้งเมืองเนี่ยมันมีโรคระบาดเข้ามาเยอะเลยนะไม่ใช่เป็นแค่ เมียผู้นำอย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็นพวกชาวบ้านหรือองครักษ์บางส่วนเนี่ยก็ติดโรคนี้เหมือนกันนะ ผมก็ต้องรีบออกมานะเพราะว่า ตอนเนี้ย มันน่ากลัวมาก ส่วนภรรยาผมเนี่ย ผมยัง ผู้นำเมืองลับแลเนี่ย ยังไม่ให้ออกมาอยู่กับผมนะ เพราะว่าเขาก็กลัวว่าโรคเนี่ยจะติดกับภรรยาผมแล้วมันอาจจะมา ส่งผลกับตัวผมก็ได้นะ ไปทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับ และปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ